ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 49/2557 เรื่อง ความผิดสำหรับการสนับสนุนการชุมนุมทางการเมือง ตามที่ได้มีประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ 7 เรื่อง ห้ามชุมนุมทางการเมือง โดยกำหนดห้ามมิให้มั่วสุม หรือชุมนุมทางการเมืองณที่ใดๆ ที่มีจำนวนตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปนั้น เพื่อให้การรักษาความสงบเรียบร้อยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ จึงมีประกาศดังต่อไปนี้ โดยที่ปรากฏข้อเท็จจริงว่า มีบุคคล หรือกลุ่มบุคคลชุมนุมทางการเมือง ฝ่าฝืนประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติข้างต้น โดยมีบุคคลกระทำการอันเป็นการช่วยเหลือ หรือให้ความสะดวกแก่ผู้กระทำความผิด โดยการอนุญาตให้ใช้สถานที่ หรือสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการชุมนุมทางการเมือง เช่น เครื่องขยายเสียง เต็นท์ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือการกระทำโดยประการอื่น ให้ผู้กระทำการในลักษณะดังกล่าว ระงับ หรือยุติกระทำการทันที มิเช่นนั้น ผู้กระทำการดังกล่าว อาจถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย ในฐานะผู้สนับสนุนผู้กระทำความผิด ซึ่งต้องระวังโทษ2 ใน 3 ส่วน ของโทษที่กำหนดไว้ตามประกาศข้างต้น และอาจถูกริบทรัพย์สิน ที่ใช้ในการกระทำความผิดดังกล่าวด้วย ทั้งนี้ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ